Have you ever dyed your hair?
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
ค่ะก็หลังจากเมื่อวานนะคะที่ฟอกผมเสร็จนะคะด้วยตัว primer แล้วนะคะไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะว่าเป็นยังไงนะคะเพราะว่ากว่าจะล้างผมเสร็จเป่าผมเสร็จก็คือฟ้ามืดแล้วนะคะกลัวเพื่อนๆจะไม่เห็นความแตกต่างว่าก่อนทำกับหลังทำมันเป็นยังไงนะคะเดี๋ยววันนี้ยังไงก่อนที่เราจะลงสีนะคะเดี๋ยวไปดูผลลัพธ์กันว่าที่ฟอกผมมาเมื่อวานมันเป็นยังไงค่ะ
Did you get ready in the dark or something? 'Cause you look like a beautiful nightmare. Don't you know?
ค่ะก็หลังจากที่ได้ย้อมครีมโฟมตัวนี้เสร็จแล้วนะคะ เราจะขอพูดถึงเป็น 3 เรื่องค่ะ เรื่องแรกนะคะก็คือเรื่องของสีค่ะ สีสำหรับเราก็คือสีสวยมากๆเลยค่ะ เป็นสีน้ำตาลอ่อนหม่นเขียวนิดหน่อยนะคะ ไม่ได้ตรงตามหน้ากล่องเป๊ะๆเลยนะคะ เพราะว่าเนื่องด้วยอย่างที่เราบอกไปว่าผมเราดำธรรมชาติด้วย แล้วก็เส้นหนาเส้นใหญ่ด้วย แล้วก็ฟอกแค่รอบเดียวด้วย ถ้าเพื่อนๆอยากจะให้แบบสีมันตรงตามหน้ากล่องเป๊ะๆเลยหรือใกล้เคียงมากๆเนี่ยก็เราแนะนำให้ฟอกผมด้วย primer นะคะ ประมาณ 2 รอบค่ะ ค่ะต่อมาเรื่องที่2นะคะ เป็นเรื่องของสภาพเส้นผมค่ะ โดยส่วนตัวนะคะ เรารู้สึกว่าหลังทำเนี่ยผมมันจะมีความ แห้งนิดนึงกว่าตอนที่ไม่ได้ทำนะคะ แห้งนิดเดียวจริงๆนะคะ ไม่ได้แบบแห้งกรอบเลยนะคะ ซึ่งเรามองว่ามันเป็นแบบปกติของการทำสีผมอะค่ะ เวลาที่ผมเราผ่านการฟอกมาหรือว่าการทำสีมาผมมันก็จะไม่ได้นุ่มแบบตอนที่แบบเรายังไม่ได้ทำอะไรกับผมมา ซึ่งพอหลังจากที่เราได้สระผมบำรุงผมอะไรอย่างเงี้ย ผมก็กลับมานุ่มปกตินะคะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าโอเคเลยค่ะ ผมก็ไม่ได้แห้งเสียเลยแตกปลายอะไรค่ะ ค่ะต่อมาเรื่องที่3ค่ะ เป็นเรื่องของความติดทนค่ะ สำหรับเราก็ติดทนดีในระดับหนึ่งอยู่นะคะ ตอนนี้น่าจะประมาณอาทิตย์กว่าๆเกือบๆ2อาทิตย์แล้วค่ะ แล้วก็ เราสระผมโดยปกติก็วันเว้นวัน 2 วันเว้นวันก็ สีที่เป็นตัวหม่นเขียวอะค่ะ น่าจะหลุดไปแล้วนะคะ ตอนนี้น่าจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆค่ะ เวลาโดนแดดก็คือจะค่อนข้างเห็นชัดนะคะว่าเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆมากกว่าค่ะ โดยรวมนะคะจากที่ทำมานะคะ ก็แนะนำเพื่อนๆนะคะ แนะนำเพื่อนๆที่ยังไม่อยากจะไปทำผมที่ร้านทำผม หรือว่าอยากจะ save เงิน save money ในยุคนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ให้เพื่อนๆได้เอามาลองใช้กันดูค่ะ ประหยัดเงิน ประหยัดเวลาอุปกรณ์ครบครัน เพื่อนๆสามารถทำได้ด้วยตัวคนเดียวสบายๆเลยค่ะ ยังไงขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ติดตามมาจนถึงท้ายคลิปนี้นะคะ มีอะไรพูดคุยหรือว่าแนะนำกันก็คอมเมนต์มาได้ข้างล่างเลยนะ เดี๋ยวเราเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ